สวัสดีค่ะทุกคน มันจะได้ยินวะ <laughs> วันนี้เรามาเดินซื้อของลูกนะคะ ของที่เหลือ โอ้ย อ่านลายมือไม่ออก นี่ไงน้ำหัวปี เหลืออยู่สองกล่อง
บอกสรรพคุณสิคะ
กินเพื่อ เรียกน้ำนม เดี๋ยวมาหาของดีกว่า นี่อะไร กระดาษเปียก เป็นแบบของแม่ มันมีโปโกะ
ไม่มีค่ะ พวกนี้จะเป็นของแบรนด์เด็กนะคะ แบรนด์เด็กเฉพาะเลยค่ะ ของเด็กอ่อนเลย มันมีโปโกะมันเป็นยี่ห้อเด็กเฉย
จริงจริง เงินมีสองร้อยเก้า
อะไรอะ อ๋อ
แต่เขาซื้อไปแล้วสองร้อยอันหนึ่ง หมอนข้าง นี่พี่หมอนข้างเด็กน้อย ฉี่ปะ ปิ้งปองปิ้งปอง นี่ก็มาเดิน หมอน
จะมีหมอนหัวสวยด้วยนะ
หมอนลูก
หมอนหัวทุยอ่ะ
นี่นี่ทำมา นี่น้ำยาอะไร น้ำยาล้างขวดนม พี่เอามาดู ดูชุด
ไอ้ตัวนี้เป็นหมอนหมอน memory foam นะคะ เป็นหมอนหัวสวยตัวเนี้ยหมอน memory foam คือเอาไว้หนุนแล้วหัวก็จะสวย
อันนี้ค่ะ
แบบเนี้ยมันจะไม่เป็นหลุมนะ ตัวเนี้ยที่ขายดีสุด แล้วก็ตัวนี้เป็นมหาหินเจล เป็นมหาหิน
อืมว่าหนูจะซื้ออยู่
เป็นลูกแบบเนี้ย อันนี้จะเย็นๆ
มีแบบเป็นโคโลนไหมคะ
ไม่มีค่ะ ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิก ที่นี่จะเน้นของเด็กที่ปลอดสาร น้องจะไม่แพ้อ่า
กินเหมือนอันเนี้ย เหมือนอย่างว่า
เม้นเม้นเม้นกลิ่นเม้นเม้น
กินเหมือนไม้มิ้น ลูกอม สวยไหม พี่เดี๋ยวเรามาดูชุดก่อน
ถูกๆน้อยๆมีค่ะ มีทั้งเดี่ยวทั้งเป็นแพ็ค
นี่สิ
อย่างพวกน้ำยาพวกอะไรเนี่ยค่ะ จะลงเป็นของของเด็ก
อันนี้ราคาตามนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ แยกนะแม่ เสื้อกับกางเกงแยกนะ
ถ้าเซ็ตนึงอะ
ก็ไม่กี่บาท เห็นปะเสื้อมันเท่าไหร่ ข้างหลังข้างหลังแปดสิบเก้า
อ๋อ
ของแบรนด์มันจะ
เสื้อแปดสิบเก้ากางเกงสามสิบเก้า
ของแบรนด์มันจะเป็นแยกอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
อันนี้ประมาณ
เด็กแป๊บเดียวก็โตค่ะ เลือกใหญ่ๆแล้ว
เนี่ยชุดอันเนี้ย อ๋อมีสามตัว ทีมานี่ เนี่ยชุดผูกเอาชุดผูก
ต้องชุดนี้
ชุดผูกมีอยู่ประมาณอยู่บ้านประมาณ
ชุดนี้
สองสามตัว ชุดบางๆเนี่ยเหรอ
เออก็ที่บ้านร้อน
ชุดลูก หาม
เนาะก็ที่บ้านร้อน
เอาไปชุดหนึ่ง
หนาวมากแล้วเหงื่อออกเยอะ
จริงๆอันนี้ก็น่ารักเอ้ยเนี่ยที่อันนี้นิ่ม ดูอันนี้อันนี้นิ่ม ใหญ่เหรอ นี่ก็มาเดินดูของ
ฮัลโหล แหม
เนี่ยเนี่ย
ว่าจะได้ ว่า
นี่มันมีแต่เสื้อไหมวะเสื้อเดี่ยว
อ๋อไม่ต้องสตาร์ทใช่ป่ะ มันก็ดี ก็ดีกว่าไงมันจะไม่กระแทก
น่าถ่ายถ่าย
เออ ก็มาได้เราก็ช่วยกันนี่ไม่ได้คิดแบบ
ของเยอะแยะนี่ถุงมือก็มี
ขนาดนั้นไง คิดคนกันเองอ่ะไม่ได้คิดแบบ
มีหมวกนี่ง่ายผ้ากันเปื้อน
ลูกน้องอะไรเงี้ยขนาดนั้น
นี่นะ
มีถุงมือด้วย
ก็อยากก็ช่วยช่วยกันไง
เนี่ยพี่เมย์
เนี่ยเอาชุดผูกไปใส่กับผ้าอ้อม
เออ มัน มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรแล้วก็คุยกันอันไหนไหวไม่ไหวเราก็
อืม ที่อยากได้แต่เสื้อกันเปื้อนมันอย่างเดียว
เอาถุงมือมันก็ต้องใช้
คือไม่ได้เด็กก็ไม่ต้องแข่งกันหนีกัน
มีแล้ว
มีเยอะเหรอ
เยอะแล้ว
ไม่ได้อะไร ก็มาได้ตัวเองก็ไปดู
เนี่ย ผ้ากันเปื้อน
แล้วจะไปดูตอนไหนอะรถอะ
โอ๊ย
เนี่ยร้องชอบโก
เนี่ยผ้ากันเปื้อน
ก็ลองดู ก็ลองดูว่าเจ้าไหน
เดี๋ยวเราจะมาเดินซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ว่าเราจะได้อะไรมั่ง แล้วก็ปิดไปนะ
สวัสดีค่ะ
เออเออ
คะ
คุณพ่อ
มันมีอีกร้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> คุณพ่อมือใหม่ค่ะ
เออมันมีมันมันมีอะไรวะที่นี่
หำ เสื้อผูก
ถ้าอย่างนั้นเขาจะเอาพวกใบ
ไปใส่คู่กับผ้าอ้อม
พิกัดร้านที่แปดริ้วนะคะวันนี้
อะไร
มันไม่เยอะหรอกมันสิบกว่าชุด
เสื้อผ้าและของใช้เด็กอ่อน สำหรับเตรียมคลอด มีครบจบที่เดียวนะคะที่นี่ เสื้อผ้าที่นอน
ตัวเองจะเอาแบบไหนอ่ะ
ขวดนม อุปกรณ์ล้างทำความสะอาด
มันจะไอ้นั่น
มีครบจบที่เดียวค่ะที่นี่
หลังจากที่เราไปซื้อของ ที่ บ้านใหม่เบบี้ช็อปนะคะ เป็นร้านขาย ของเกี่ยวกับลูกเนาะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดู ว่าได้อะไรกลับมามั่งนะคะ เริ่มจากอันนี้เลย ขวดนม ได้ขวดนมสองขวด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท อันนี้ซื้อที่ห้าง สองขวด ด้านนี้ด้วยนะคะ ตะกร้า ตะกร้าใส่ผ้าลูก ซื้อที่ห้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท เอาไว้ใส่พับเสื้อผ้าลูกไปโรงพยาบาล นี่เด้อ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ แล้วก็ ได้นี้ด้วยนะคะผ้าอ้อมเฮ้ยไม่ใช่ผ้าอ้อมแพมเพิร์ส ได้มาแพ็คหนึ่งซื้อแพ็คหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่า กะว่าจะให้ลูกใส่ ผ้าอ้อมเอาจะได้ไม่ต้องเปลืองแพมเพิร์สมาก อันนี้เท่าไหร่นี่สองสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท อันนี้ซื้อจากร้านเบบี้ช็อป อันนี้นะคะ ได้อันนี้ด้วย สบู่เหลว เอาไว้อาบน้ำแล้วก็สระผมได้ เป็นแบบออร์แกนิกเนาะ ดิสนีย์ของดิสนีย์ เป็นของดิสนีย์ ก็อันนี้นะคะถุงเบ้อเร่อเลย ด้านนี้นะคะสำลี สี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นสำลีแบบแบบก้อนเนาะ อันนี้เป็นแบบแผ่น เอาไว้เช็ดตาลูกเช็ดหน้าได้ นี่เท่าไหร่วะ อันนี้ห้าสิบเก้า ได้เสื้อผูกด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท แกะดูก่อน เอาไว้ใส่กับผ้าอ้อม นี่ง่าย น่ารักตะมุตะมิ ร้อยสี่สิบเก้าได้สามชุด ร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่ได้ผ้าอ้อมมา แพ็คหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้าผ้าอ้อมสาลูยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาไว้หลังคลอดเดี๋ยวค่อยซื้ออีกก็ได้ นี่นะคะ ได้ฟองฟองน้ำมาด้วยสามสิบเก้าบาท เอาไว้อาบน้ำให้ลูก ได้สำลีสำลีก้านใหญ่ นี่นะ เจ็ดสิบบาท อันนี้จะเป็นแบบก้านใหญ่นะ เอาไว้เช็ดสะดือ มีอันเล็กด้วย โอ้ยกล้องขยับ นี่นะคะมีอันเล็ก ก้านเล็กก็มี ได้แป้งมา อันเล็กนี้ยี่สิบหกบาท นี่ได้แป้งนี้มาห้าสิบเก้าบาท เราไม่รู้ว่าลูกจะถูกกับแป้งอันไหน ก็ได้อันนี้ สองแถมหนึ่ง มันคืออะไร ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ได้มาสามถุง นี่ได้เสื้อด้วย ชุดหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เดี๋ยวแกะให้เบิ้ง นี่เด้อค่ะกางเกง เห็นตาหักบ่ น่ารัก ชุดเด็กน่ารัก ชุดแค่เนี้ยหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เสื้อผ้าเด็กจะแพง เก็บเก็บเก็บ ด้านนี้ด้วย ตลับแป้ง หกสิบเก้าบาท เฮ้ย แกะ แกะไม่ได้ เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่จ้า
สองที่ร้อยเหรอโอ้โหไม่ยาก
เอาไว้เทแป้งใส่
แต่เราไม่ได้
แล้วก็ไปทาตูดตุ๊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 ด
ทำได้เหรอ เดี๋ยวให้ได้
อันนี้ด้วย อันนี้เป็น อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งได้มาสองถุง แปดสิบเก้าบาท น้ำยาซักผ้าของลูก ได้อันนี้ด้วยนะคะ มหาหิง
สามรอบ
แบบเป็นครีม มันหอมเหมือนอันนั้นอะ เหมือนลูกอม ไม้มิ้น มันจะเป็นเนื้อครีม
มือเปิด
นี่เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ
หาอะไร สามรอบ
สองร้อยห้าสิบบาท ได้อันนี้มาด้วยนะ กระดาษเปียก เช็ดชู่เปียก
สามรอบ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ได้มา สอง สองอัน แต่อันนี้ด้วย เสื้อผูกลูก ได้มาผืนได้มาผืนหนึ่ง สามสิบห้าบาท เอาแค่ผืนเดียวก่อนเอาไว้คลอดแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้ น่ารัก นี่ด้วยนะคะ ที่ล้างขวดนม
นี่หมออยู่เลย
นี่ก็สามสิบเก้าบาท อันนี้เป็นแป้ง แปดสิบเก้าบาท แป้งเด็ก
เอ้าทำไมไม่นอนล่ะ
หมดแล้วนะคะทุกคนเกลี้ยงถุงแล้ว
ไม่นอนเลย
หมดนี่ก็ ประมาณ วันนี้ซื้อของหมดไป หมดไปสองพันกว่า
เดี๋ยวสาม
หมดไป เท่าไหร่ เราซื้อที่นั้นไปเท่าไหร่สองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่ง
ตะกร้าอีกสองร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อย นี้ซื้อของลูกหมดไป สองพัน โอ้ย สองพัน ห้าร้อยกว่าบาท โอ้รวมทั้งหมดมันซื้อของลูกไปเยอะแล้วนะเนี่ย เจ็ดแปดเก้าเกือบหมื่นแล้ว ซื้อไปหมด เก้าพัน กว่าบาทแล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้เมย์ก็ซื้อไปแล้วเนาะ เจ็ดพัน กว่า อันนี้อีก สองพัน กว่าเจ็ดแปด เก้า เก้าพัน กว่าบาทเกือบหมื่นหนึ่งแล้ว นี่ยังซื้อไม่ครบนะคะยังขาด
อ้าว
ขาดเป
ฮะ
เปไม่ซื้อละ
ไปโลมานี่แหละ
ให้พ่อทำ
ไปอยู่ไหน
นี่ก็ขาดที่นอน
อยู่บ้านได้ทำงาน
ขาดที่นอนแล้วก็
ทำงานปะ
กระมังซักผ้า กระมังอาบน้ำนะคะ
กินหมูย่างด้วยกันใช่ไหมกินหมู
แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนก็เดี๋ยวจะไปซื้ออีกทยอยซื้อเนาะ ประมาณต้นเดือนหน้าก็จะคลอดแล้วเด้อตอนนี้ก็แปดเดือนกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวรอซักชุดลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา อัดคลิปอีกเนาะ ว่าเตรียมอะไรใส่ตะกร้าไปไว้โรงพยาบาลมั่งเนาะ เพราะเดือนหน้าถ้าเกิดปวดท้องคลอดก็จะได้หยิบ
ก็ชวนมากินเหล้ากินเหล้าเปล่าบอกไปนี้
ตะกร้าไปเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่จบแค่นี้เนาะเป็นคลิป
กินด้วยกัน
ทำไว้ไว้ดูนะคะคลิปซื้อของลูก เดือนหน้าก็จะคลอดแล้วก็เลยต้องซื้อเตรียมไว้นะคะทยอยซื้อไว้
ซื้อตอน
เพราะงวดนั้นก็ซื้อไปแล้วเจ็ดพัน
ร้านอาทิตย์
งวดนี้อีก สองพัน กว่าบาทนะคะสิ้นเดือนนี้ก็ซื้ออีก แล้วเดี๋ยวหลังคลอดก็ต้องได้ซื้ออีกแน่นอน เพราะของลูกมันต้องใช้ตลอด โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย